วันนี้เราไปซื้อของ เอ้ยเซเว่นไม่ใช่นะลูกอะไรนะ โรตัส บ้านอยู่ไกลโลตัสอยู่เด้อเนี่ยลูกขับรถ นี่เพิ่งเลิกเรียนมา ไปซื้อกับข้าวอัน โลตัส ไว้ใช่ ดูไส้ก่อนลูก ว่างไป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 ได้ บ้านอยู่กับข้างนอกเขาบ้านนอก แต่ฝั่งนี้เป็น โรงงานหมดเลยค่ะ โรงงานทั้งหมดเลย โรงงานแล้วอธิบายให้ลูกแม่ลืมหมดละ
โรงงาน
ซีเกต
แหลมทอง
แหลมทอง อะไร
นวะ
ไก่อะไรนะวะแล้วก็อะไรอีกแล้วลูก คือมันนวนครอยู่นี่หมดเลยค่ะ เราจะไปซื้อกับข้าว ไว้ทำตอนเช้า ลูกเพิ่งเลิกเรียนมาเนี่ย เข้าซอยอีกแล้ว ซอยเขาพาเข้าซอยลึกลับ ซอยนี้ <laughs> ซอยลึกลับ ให้เขาตบปล้นมันไม่มีเงินให้ปล้นหรอกเด้อ ซอยลึกลับ แต่ไปข้างหน้าก็เป็นหน้า ถนนใหญ่ที่ไป กรุงเทพเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ จะสุดซอยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ทางที่ไปกรุงเทพ พอถึงตรงนี้ก็เป็น ที่กดเงินใช่ไหมลูก สุดเรามาซอยเนาะ จะเป็นที่กดตังค์ นี่เห็นไหม ถึงแล้วค่ะ จากบ้านมานี่ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วเราก็จะกดตังค่ะ เดี๋ยวเราไปกดตังค์ กดตังค์ตรงนี้ อนุญาตค่ะ กดตังค์เสร็จแล้วเราก็ จะซื้อของ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยทาง สัญจรที่ไป มาซื้อของ ไหนเอาอะไรไปลูก อันนี้เราจะเอาอะไรไปไว้ อันนี้วันนั้นแม่ซื้อแล้วหมูบดเมื่อวานทำแล้วค่ะ เอาอะไรดีคีเฮ้ยไก่ซื้อเขาไว้แล้วในช่องฟิต ฮะ เอาอะไรค่ะ มาค่ะมาด้วยกันมาซื้อของด้วยกัน มีผลไม้ลูก ผลไม้คืออะไรอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้สาลี่
สาลี่ไม่อยากกินอยู่ได้เท่าไหร่
79
เอาไปเลยค่ะแพ็คหนึ่ง เอาสาลี่ค่ะ แล้วเตยจะเอาอะไรตอนเช้าอ่ะ กินอะไรคะ
น่าจะไปเดี๋ยวไปดูนม
นมก่อนไปโรงเรียนเอานมอะไรไปลูก
เอาอันนี้ไหม
เอาดิเอาไปให้น้องด้วย ให้พี่เฟพี่เซฟแล้วก็ให้น้องด้วยไม่ไอให้ พี่พิมพ์ด้วย
ให้น้องรสอะไรอ่ะช็อกโกแลตเหรอ
พี่พิมพ์เอาอะไรพี่พิมพ์ อันนี้พี่พิมพ์อันนี้เนาะ
ช็อกโกแลตเนาะ
อ่ะโอเค เอาตะกร้ามาลูก ตะกร้ามาลูกไป
มันแปลกๆอ่ะวันเนี้ย
ฮะ
ทรงผมมันแปลก
โอ้ยเรียนอยู่ไหนคะ
ๆเรียนอยู่บนรัฐ
อุบลรัตน์ค่ะ
หมวกกันน็อกไง อะไร
เอาหนูจะกินอะไรล่ะ ฮะหนูจะกินอะไร
ไปเอาแค่นม
กระดาษทิชชู่ที่แม่ใช่ของไอ้อยู่อันนั้นไง เหนียวอ่ะลูก
154 บาท
กระดาษทิชชู่ลูก ไม่ต้องการกระดาษทิชชู่
แบบนี้ เอาแบบนี้ไหม59 บาท
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวบวก
ไม่ต้องใช้ตลอดไง
อันนี้เลยแม่ซื้อพวกแฟบบ้าง เอาไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยพวกแฟบอะ
เมื่อเช้าแม่ซื้อไปแล้วเด้เอาไหมล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อก็ได้ลูก เราไปเอาหมูดีกว่า
ตอนนี้213 บาท
ก็ไม่เป็นไร อันนี้กินไหมลูก กินไหม แอปเปิลกินไหม กินไหม
ไม่เป็นไรยัง
เตยกินไหมล่ะ ไม่กินก็ไม่ต้องซื้อ
กินได้กินบ่อยแล้ว
อ่ะ
500ป่ะ เดี๋ยวดูก่อน
40 บาท 400%ของแท้เนี่ย100%